แต่ดูแล้วมันยังช้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ก็เลยใช้วิธีการอย่างนี้
น้องทำ
ครับ ก็อยากจะให้แก้ปัญหามันเสร็จไวๆไม่ นโยบายก็กระทรวงยุติธรรมทีละข้อทีละข้อเขียนได้ไหม เขียนไม่ได้นะตรงไหนที่เขียนไม่ได้ไม่เข้าใจบอกเลย
นี
อ๋อนี่อ๋อ
ไซยิดะ โซซี โซซีไม่มาเดี๋ยว
ยังยังยังไม่ถึง
ประสาท
น้องนี่เป็นชาวลาหูนะคะ
อ๋อ
เขาดูแลบทที่อยู่ข้างในเขาจะรู้เรื่องทุกอย่าง
อ๋อ
เป็นผู้นำบทที่ในค่ะ
อ๋อ ครับครับแล้วก็ เดี๋ยวทางผมแล้วก็พี่ชยา จะช่วย
มาแล้ว
อ่ามาแล้ว
คนที่มานี่เข้าไปเลยนะคะ นุริยาปาแวมายัง
ดูดิบาเว
รถแรกก่อน
ไม่ได้ตรงนี้เลยค่ะได้ค่ะ กิติพงษ์เข้าไปเลยค่ะกิติพงษ์ เต็มดวงนะคะ
ชั้นสองนะครับ
ตรงเลยครับตรงเลยครับ
มีค่ะ
ตรงไปเลยครับตรงไปเลยครับ
กำแหงกำแหง
แม่ทิพย์แม่ทิพย์กับอันวา
เออลิ้นลิ้นนี่มันลิ้น
เออแจกแจกตามรายชื่อ
มีไฟล์ไหม
เจ้าแต่นั้นนี่
ใช่ ที่ว่ายัง
ตัวตัวสายบางที
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ทีมให้เจ้าหน้าที่เราช่วยบอกให้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวน้องน้องดูนะคนที่เขียนกับแม่เดี๋ยวน้อง เออแจกแจกตามรายชื่อ
มีไฟล์ไหม เป็นคนเริ่มตั้งแต่ต้น เดี๋ยวก็ให้เขา ให้เขาเนี่ยยากนะคือเห็นผลเลย ให้ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีความสบายใจได้เขาผิดพลาดไม่เข้ากันจริงๆนี่พูดจริงๆนี่คือทำต้องทำงานเชิงรุกกระบวนการเชิงรุกบางเรื่องบางราวเนี่ยอาจจะหน่วยงานมาบริการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจจะมาบริการให้กับพี่น้องประชาชนตรงนี้โดยด้วยกันเพราะเราก็มากันหลายคนนะครับวันนี้ก็รวมด้วยกันทั้งสองวันมาเป็นหนึ่งวันในวันนี้ก็ เชิญเชิญครับเชิญนะ อ่าเป็นการอำนวยให้ท่านสามารถมีที่ทำกินที่อยู่อาศัยอะไรต่างๆเป็นหลักเป็นหลักจังหวัดนราธิวาสสาขารีสอร์ท จะตอนนี้อยู่ระหว่างเดินสำรวจการสัญญาต้องทำให้เห็นทำให้ได้ด้วย ว่าสิ่งที่ เมื่อได้มอบนโยบายนี้มากรมสอบสวนคดีพิเศษเข้ามาหาความยุติธรรมแต่ก่อน นโยบายซึ่งท่าน ก็ให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับและให้ความสำคัญมากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคือท่านทวีสอดส่องนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ ทุกท่านคงจะทราบดีว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้ผมก็ได้ติดตาม การเคลื่อนไหว ความ
ในในในเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นนะครับ ก็ขอ กล่าวต้อนรับทุกท่านในวันนี้นะครับ สมาชิกสมาคมผู้ไม่มีที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยในอำเภอเบตงนะครับ
ครับคือตอนนี้ทางที่ทางอำเภอเบตง
ที่ดินเนี่ยเขาเกี่ยวข้องแต่ว่าเกี่ยวข้องตรงนี้ในวงเล็บคือเป็นญาติ
ได้ส่งมอบบัญชีของบุคคลที่มีรายชื่อ
ภรรยา
ที่มีสิทธิ์ ในการเช่า พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ราชพัสดุนะจาก
เก็บเก็บไปหมดยัง เรียบร้อยแล้วนะอ่าตอนนี้เปิดหน้าสองเอาเลย
จากผู้เช่าผู้เช่าเดิม
ไม่มี
ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบรายหนึ่งร้อยแปดสิบรายซึ่งหนึ่งร้อยแปดสิบรายนี้ทาง
คือต่อไปก็จะเป็นในส่วนของข้อมูลของของแต่แต่ละท่านนะครับ
ดีเอสไอก็ต้องมาตรวจสอบข้อมูล หลายๆด้าน
คือจริงลอกกันไม่ได้นะ
ของผู้มีรายชื่อทั้งหมดด้วยเหมือนกัน
อ่าก็คือคำถามแรกเนี่ยในในในคือถามว่าท่านสามารถ
ซึ่งได้ประสานกับ สำนักงาน พัฒนาชุมชนจังหวัดยะลา
ฟังอ่านและเขียนภาษาไทยได้หรือไม่อย่างไร
และก็สำนักงาน พัฒนาความมั่น พัฒนา
ใครใครอ่านพูดเขียนฟังได้ก็เขียนว่าได้ถ้าอ่านพูดฟังเขียนไม่ได้ก็เขียนเลยว่าไม่
พัฒนาความมั่นคงและ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดยะลา
สรุปแล้วตอนนี้จากการสอบสวนแล้วท่านเหลือกี่คนได้ครับ
ได้
คือตอนนี้จากการหาข้อมูลนี่ ก็
คือคือบางคนอาจจะพูดภาษาไทยได้แต่เขียนภาษาไทยไม่ได้อ่านภาษาไทยไม่ได้
เหลือประมาณทางอำเภอส่งมาให้ประมาณร้อยร้อยคน ร้อยคนอ่ะ คือตามสัญญาประนีประนอมที่เคสนี้มีการฟ้องร้องในทางแพ่งกันมาก่อน ทีนี้แล้วก็ทางสมาคมก็ได้ไปทำสัญสัญญาประนีประนอมยอมความกันในชั้นศาล กับผู้ผู้เช่ารายเดิมผู้เช่ารายเดิมนะครับ
ไอ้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 ตรงเดี๋ยวไอ้ไอ้ตรงประวัติ
โดยมีข้อตกลงข้อหนึ่งก็คือว่า
คือ
ให้บุคคลที่มีเข้ามาอยู่ในพื้นที่เบตงนะ
คือคือไปทีละข้อนะครับไปทีละข้อจะได้ไปไป
ก่อนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับในสัญญาประนีประนอมยอมความจึงจะให้เป็นผู้มีสิทธิ์ในการเช่าเช่าพื้นที่นี้ได้นะครับ
คือถ้า คือถ้าพูดอ่านฟังเขียนได้บ้างก็ถ้าสามารถพูดอ่านฟังเขียนภาษาไทยได้บ้าง
จากการที่เข้ามาดำเนินการในเรื่องนี้ติดปัญหาหรือว่าไหมครับท่าน
คือตอนนี้เท่าที่เท่าที่ทำงานมาจากการประสานข้อมูล
ถ้าไม่ได้เลยก็ไม่ได้เลย
กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยทุกหน่วยให้ความร่วมมือดีนะครับ
ครับตรงนี้
โดยเฉพาะอำเภอเบตงเนี่ย
ส่วนขอทราบประวัติการศึกษา
ก็ได้ให้ข้อมูล เกี่ยวกับประวัติต่างๆของบุคคล ผู้เป็นสมาชิกนะ
ครับผม
ขอทราบประวัติการศึกษาครอบครัวและการประกอบอาชีพของท่านเป็นอย่างไรตรงนี้ต้องแต่แต่ละท่านจะไม่เหมือนกันนะเพราะต้องใช้ wording นี้คือคุยใช้คือว่า
มามาทั้งหมดแล้ว และการหน่วยอื่นๆก็พร้อมที่จะปฏิบัติ ตามมติที่ประชุมที่เคยประชุมครั้งแรกมาเหมือนกัน ก็ ไม่มีปัญหาอะไรครับ ส่วนทางอัยการ
ชาติเกิดและเติบโตที่ไหนที่จังหวัดไหน
สำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชน และบังคับคดีจังหวัดยะลาสาขาเบตงเนี่ย
ชาติเกิด คำว่าชาติขอไข่
ก็ถือว่าเป็นหน่วยงาน
ไม่โท
ที่ให้ความ
ครับถ้าเกิดและเติบโตที่จังหวัดไหนว่าไปหรือที่อำเภอไหนก็ว่า
ความรู้ความคิดเห็นทางด้านข้อกฎหมายมาอยู่ตลอดอยู่แล้ว แล้วก็ทางอัยการสคชนะ
ครับ
ท่านก็มาเป็นประธานในการประชุมครั้งแรกให้อยู่นะครับ
อ่า จบการศึกษาระดับไหน
ต่อไปก็เสร็จจากนี้
ครับ
เราก็จะประชุมครั้งที่สองต่อ
สถานภาพสมรส
ครับก็คงจะมาประชุมที่นี่แหละ
โสดหรือว่าหย่า
ครับ
ครับ
ก็ใส่ไปรายละเอียด
ครับ